Hallo liebe Freunde, heute ist nicht so schön draußen, so viel Nebel. Komm mit mir in die Küche und kochen wir zusammen. สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อากาศไม่ดีเลยนะคะ มีหมอกเยอะมากเลยช่วงเช้า เข้าครัวไปทำอาหารทานกันดีกว่าค่ะ ตามแม่ Namthip มาเลยค่ะ เห็นไหมคะ ข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ ไปค่ะ ไปทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆ มาจ้า ใส่พริกไทยลงไปนะคะ ใส่พริกไทยแล้วก็รากผักชีแล้วก็กระเทียมค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตำทั้งสามอย่างนี้ให้เข้ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปผสมกับน้ำมันหอยซีอิ๊วขาว เครื่องปรุงอื่นๆต่อนะคะ อันนี้เราก็ตำละเอียดดีแล้วนะคะ นี่จ้ะเราก็จะเอารากผักชีกระเทียมพริกไทย มาผสมกับเครื่องปรุงอื่นๆนะ อันนี้เราก็จะเอาเครื่องปรุงมาใส่กันนะคะ ก็จะมีน้ำตาลทรายนะคะ รสดีค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำมันหอยค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นสีผสมอาหารนะคะ เราก็จะผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีนะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มปริมาณตามเนื้อไก่ที่เรามีนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำล้างครกนะคะ น้ำล้างครก อันนี้ก็เป็นน้ำมันพืชนะคะ ใส่น้ำมันพืชไปหน่อยนะปรุงรสตามชอบเลยนะคะเพื่อนๆ ลองชิมรสดูนะ ใส่ซีอิ๊วขาวเพิ่มนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็เพิ่มน้ำมันหอยนะคะ น้ำปลา น้ำตาลปี๊บลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้เราหมักไก่ สองกิโลนะคะ แล้วก็ใส่เกลือป่นไปด้วยนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะ กระเทียมพริกไทยรากผักชี สองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็สีผสมอาหาร เราใส่แค่ครึ่งช้อนชาตอนเป็นผงนะคะ แล้วผสมน้ำแล้วก็ได้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ สีเขาก็แดงแล้วค่ะ <laughs> แดงติดมือเลย พอเราปรุงรสได้ที่แล้วตามรสชาติที่เราต้องการแล้ว เราก็เอาไปหมักกับเนื้อไก่ก็จะเป็นไก่แดงอะไรประมาณนี้นะคะ ได้แล้วค่ะน้ำซอส อันนี้ก็จะเป็นน่องไก่นะคะ แม่ทิพย์ก็จะแล่เอาแต่เนื้อนะ กระดูกแม่ทิพย์จะไม่ใช้นะ อันนี้เราก็เลาะกระดูกออกหมดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ แม่ทิพย์ก็จะเลาะ จะเลาะกระดูกออกหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำซอสนะคะ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าค่ะคลุกเลยค่ะ หมักทิ้งไว้ในตู้เย็นหนึ่งคืนนะคะ จะเอามาเสียบไม้นะคะ เพื่อที่จะเอาไปย่างนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสียบไม้กันนะคะ นี่ก็เป็นไก่ที่แม่ทิพย์หมักไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเสียบไม้ย่างกันค่ะ ไปค่ะ ไปเสียบไม้ย่างกันค่ะเพื่อนๆ อันนี้แม่ทิพย์ก็จะเสียบไก่เป็นไม้ไม้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปย่างกันค่ะ Spießen ของแม่ทิพย์ก็เสร็จแล้วค่ะ นี่ก็เป็นไก่ที่แม่ทิพย์หมักเครื่องปรุงแล้วนะคะ ก็เสียบไม้นะคะ แม่ทิพย์ก็จะเอาเนยทาไปที่กระทะก่อนนะคะ เพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะเอา เสร็จแล้วเราก็จะเอาไก่ลงไปย่างนะคะ แม่ทิพย์ก็จะย่างอย่างนี้ไปนะเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาดูตอนต่อไปกันนะคะ เราก็จะย่างกันไปช้าๆนะคะ เพื่อนๆ ใจเย็นๆนะ ย่างไฟอ่อนๆจ้า พอเรากลับด้านอีกข้างหนึ่งนะคะ เราก็จะเอาเนยทานะ นี่ค่ะแม่ทิพย์ก็จะเอาเนยทาไปทั่วๆทุกอันนะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะย่างให้สุกให้เหลืองดีนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนที่เขาสุกเหลืองดีแล้วนะคะ ถ้าเราจะตัดสีผสมอาหารสีแดงไปก็ได้นะคะ ใส่แค่น้ำมันหอยซีอิ๊วดำอย่างนั้นก็ได้นะ แล้วก็พริกไทยอะไรอย่างเงี้ย ก็อร่อยเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ แต่อันนี้แม่ทิพย์ใส่สีผสมอาหารสีแดงเพื่อแบบ รำลึกนึกถึงเมื่อเมื่อวัยเยาว์นะ ตอนอยู่โรงเรียนนะคะ ตอนอยู่โรงเรียนอะสมัยเด็กๆนะคะ ได้ทานแบบไก่ย่างแดงๆเงี้ย คิดถึงนะคะ ก็เลย ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ อะไรมากมายเพียงแค่น้ำมันหอยซีอิ๊วขาว รสดี น้ำตาลมะพร้าว ก็คือน้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็ตัดน้ำตาลทรายไป น้ำปลาไปอย่างเงี้ย ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย แล้วก็ กระเทียมพริกไทย รากผักชีนะคะ แล้วก็ใส่สีผสมอาหารเป็นสีแดงนะ เนี่ยแค่นี้เอง ก็คือเราอยากกินเนาะ ก็ ก็ทำดูนะคะ อันนี้ก็เป็นไก่ที่เราย่างเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ กับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ อร่อยมากๆ หรือทานกับส้มตำนะคะ กับส้มตำก็ แซ่บค่ะ คิดรสชาติได้ประมาณนี้นะ แต่ว่าสูตรตรงเป๊ะหรือเปล่าเราเราก็ไม่รู้เนาะ แต่คือแม่ทิพย์ก็ทำตามรสชาติที่เรารู้สึกได้นะ แล้วเขาก็จะมีสีแดงๆอย่างเงี้ยนะ แม่ทิพย์ก็จะใช้สีผสมอาหารแทนนะคะ แล้วรสชาติของเขาก็จะออกเค็มๆหวานๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าแม่ทิพย์ก็ไม่รู้ว่าเขาทำแบบไหนเนาะ แม่ทิพย์ก็จะใช้แบบ ตามชอบที่ที่รสที่เราทำนะคะ ไก่ย่างแดง แบบโบราณก็เสร็จแล้วค่ะ แม่ทิพย์ก็ทำตามรสชาติที่ชอบเลยนะคะ เพราะว่า สีแดงๆก็เอาใช้สีผสมอาหารแทนนะคะ แล้วก็ใช้เป็นพวกน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวนะคะ รสดี น้ำตาลปี๊บ รากผักชี กระเทียมพริกไทย